โอเค วันนี้จะเป็นคลิปสอนทำ Hive OS นะครับผมวิธีการใช้งาน หลังจากที่ได้สมัครสมาชิก Hive OS เรียบร้อยแล้ว เราก็จะล็อกอินเข้ามา ของคุณก็จะกลายเป็นหน้าจอว่างๆเปล่าๆนะครับผมนะ ให้คุณไปกดที่เครื่องหมายบวกด้านบนนี้ แล้วใส่ชื่อฟาร์มนะครับ ก็คือชื่อเหมืองของคุณว่าคุณจะใช้ชื่อว่าอะไร
It's not until you fall that you fly.
ตัวอย่างนี้ก็คือผมจะใส่เป็น farm test นะครับ แล้วก็ติ๊กที่ตรงนี้ออก แล้วเลือก save นะครับ โอเค มันก็จะเข้ามาที่หน้าเปล่าเปล่า แล้วจะเห็นคำว่า farm test ที่คุณเพิ่งตั้งเมื่อกี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ add worker ก็คือเครื่องของคุณเข้ามาในนี้ ก่อนอื่นให้คุณไปตั้งกระเป๋าเงินก่อน ไปที่ wallet นะครับ แล้วเลือก add wallet นะครับ ตรงนี้ถ้าเครื่องขุดของคุณเป็นขุด บี ที ซี คุณก็เลือกเป็น บี ที ซี ถ้าเป็นเครื่อง แอล สาม ก็เลือกเป็น แอล ที ซี ถ้าคุณจะขุดผ่าน NiceHash คุณก็เลือกอัลกอริทึมตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น บี ที ซี ของ NiceHash ก็เลือกเป็นตัวนี้ ในที่นี้ผมจะแนะนำขุดผ่าน Via นะครับ ก็คือเป็นเครื่อง แอล ที ซี เป็น แอล สาม จากตัวอย่างนะครับ address ตรงนี้ก็ไปเอามาจากหน้า Via ของคุณ ซึ่งของคุณก็จะอยู่ที่เอ่อเดี๋ยวตรงนี้มันปิดบังอยู่ไหม ของผมมันจะอยู่ที่มุมขวาตรงนี้นะครับ ซึ่งจากตรงนี้มันมองไม่เห็น เดี๋ยวนะ โอเค อยู่ด้านบนตรงนี้ ของผมจะชื่อว่าฟาร์มหนึ่งนะครับ ก็พิมพ์ลงไปเลยฟาร์มหนึ่ง wallet name นี่ก็คือเป็นชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่คุณจะตั้งนะครับนะครับ ตรงนี้ก็เลือกให้เป็นกระเป๋าเงิน global คือสามารถใช้ได้ทุกฟาร์มเลย แล้วก็เลือก create นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณก็จะเห็นที่คุณสร้างใหม่ขึ้นมา ต่อไปก็ไปสร้าง flight sheet นะครับ เลือกเหรียญก็คือ แอล ที ซี ตามด้วย wallet ที่เพิ่งสร้างเมื่อกี้ เมื่อกี้เราใช้ Farm Test ก็เลือก Farm Test เลือก Pool เราขุดเป็น Via ก็เลือกเป็น Via พิมพ์ V แล้วมันก็จะขึ้นมานะครับ Via บี ที ซี แล้วก็ติ๊กที่ Pool แล้วเลือก Apply ตรงนี้ก็เลือกเป็นเครื่อง ASIC Miner ชื่อตรงนี้ก็คือแล้วแต่เราจะตั้งอีกเหมือนกันนะ ผมก็จะตั้งว่า แอล ที ซี Via เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นมา แอล ที ซี Via นะครับ ตรงนี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอน หลังจากนั้น เราก็เอารหัสพวกนี้ไปใส่ในเครื่องขุด ผมผมยกตัวอย่างเครื่องนี้ สองศูนย์ นะครับ ขั้นตอนตรงนี้คุณต้องลง Hive OS ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ซึ่งวิธีการลงเดี๋ยวผมจะลงไว้ในคลิปหน้าแล้วกัน เป็น Up Firmware ผ่าน เอส ดี card นะครับ เข้ามาก็ไปติ๊กที่ Hive OS หลังจากนั้นคุณไปที่ หน้าเว็บของ Hive OS แล้วเลือกไปที่ Setting จะเห็น Farm Hash ตัวนี้ก็ Copy มานะครับ แล้วก็เอามาใส่ในช่องนี้ แล้วก็กด Apply มันก็จะวิ่งหมุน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  สักครู่ นะครับ แล้วไปดูที่ อ๋อพอดีของผมมี มีฟาร์มอยู่แล้ว เครื่องมันจะไปตัดอยู่ตรงนั้น ยี่สิบ เดี๋ยวผม remove ออกไปก่อน จะได้มองเห็น โอเค เดี๋ยวมาลองใหม่อีกครั้งหนึ่ง อ่า เครื่องจะเข้ามาแล้ว นะครับ ทำให้ดูอีกทีนะ Copy ลงไปแล้วกด Apply มันก็จะหมุนสักแป๊บหนึ่ง รอจนมันเสร็จนะครับ ชื่อเครื่องของคุณจะขึ้นมาตรงนี้ จะเป็นตัวเลขแปลกๆ นะครับ จะเป็นลักษณะนี้ วิธีการก็คือ ให้กดไปที่เครื่อง แล้วเปลี่ยนชื่อเครื่องของคุณ ชื่อตรงนี้จะเป็นชื่ออะไรก็ได้ มันจะใช้แทน worker นะครับ ผมก็ใช้เป็น แอล สาม ผมตั้งชื่อ สองศูนย์ แล้วก็อัปเดต worker นะครับ แล้วรอแป๊บนึง มันก็จะวิ่ง นะครับ แล้วก็ไปที่หน้า overview ที่ตัว Farm Test จะเห็นว่าชื่อเครื่องเปลี่ยนแล้ว แต่ยังมีเครื่องหมายตกใจและรูปจรวดอยู่นะครับ ตอนนี้เครื่องมันจะยังไม่ขุดนะครับ คุณต้องกดไปที่ ติ๊กถูกหน้าเครื่อง แล้วจะเห็นรูปจรวดข้างบน กดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลือกเป็นตัว แอล ที ซี ที่คุณเพิ่งสร้าง แล้วกดเนี่ยจะเห็นว่าเป็น Farm Test นะครับ กดหนึ่งครั้ง มันก็ถามยืนยันเรา แล้วก็ Apply Command ก็จะส่งไป เครื่องเราก็จะ ถูกส่งไปที่พูลของเวีย เดี๋ยวรอสักพักนะครับ มันก็จะขึ้นไป ไปโชว์ที่พูลของเวีย Farm HKT ผมตั้งถูกไหม ผมใส่ผิด แป๊บนึงนะ โทษทีโทษที พอดีผมพิมพ์ชื่อผิด ฟาร์ม HKT หนึ่ง เห็นไหมครับ ต้องเป็นชื่อเดียวกันนะ โอเค รอสักแป๊บ ตอนนี้เครื่องมันก็จะ reboot นะครับ เดี๋ยวรอเครื่อง reboot สักแป๊บหนึ่ง นะครับ ในหน้า Hive OS ตัวนี้ มันก็จะโชว์รายละเอียดว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้าง นะครับ ฟาร์มหนึ่ง HKT เขาก็จะมีรายละเอียดว่าเราทำอะไรไป เดี๋ยวนี้ผมยกตัวอย่าง อีกที่หนึ่งให้ดูนะครับ เขาก็จะมี status state ตัวนี้จะเป็นตัวโชว์ ว่ามี temp มีพัดลม มี power และขุดเหรียญอะไร ช่วงเวลาที่หายไป นะครับ โชว์เป็นวัตต์แรงขุดเท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ นะครับ เนี่ยครับคือข้อดีของตัว Hive OS อ่า ถ้าอย่างนี้นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว รันไป ยี่สิบสอง วินาทีแล้ว ตัวนี้ก็จะโชว์เห็นการ์ดทั้งหมด สี่ chain ก็จะโชว์อุณหภูมิ หลังจากนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องหลายเครื่องก็แค่ติ๊ก แล้วเราก็จัดการคำสั่งเปลี่ยน pool เปลี่ยนอะไรได้เลย จะสั่ง reboot เครื่องก็สั่งจากตรงนี้ได้นะครับ จะ overclock ก็สามารถทำได้นะครับ เขาก็จะมีให้เราเลือก จากโปรไฟล์ นะครับ ก็เปลี่ยน power ให้ตรงตามที่เขาต้องการนะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องอุณหภูมิ แค่นี้ เสร็จสิ้นวิธีขั้นตอนในการ set Hive OS จะเห็นว่า Active ขึ้นมาแล้ว หนึ่งเครื่อง โอเคไหมครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิป การติดตั้ง Hive OS ก็ประมาณเท่านี้